รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มความสนุกวันนี้นะครับผมผมต้องขอแนะนำหัวหน้าทีมสตีลที่จะมาบิวทีมสตีลของเราให้มาเป็นแชมป์และก้าวไปสู่เงินล้านของ Davinci ของเราให้ได้คุณดาด้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ดาด้าครับ
โอ้ยต้องบอกว่าไม่ได้มารายการนี้แบบคิดว่าน่าจะประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วค่ะพี่คิด
เกือบเกือบสองปีได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ในช่วงสองปีที่ผ่านมาได้มีโอกาสดู Davinci บ้างไหมฮะ
ดูตลอด
เห็นรหัสแต่ละรหัสที่เพิ่มขึ้นมาไหมครับทั้งรหัสเสียงรหัสภาพ
จะบอกว่ายากมากนี่คือแบบว่าเวลาดูแล้วจะชอบดูกับที่บ้านแล้วก็จะทายกันเล่นๆที่บ้านว่าแบบเฮ้ยเราตอบได้หรือเปล่าและที่ผ่านมาคือไม่ได้เลย
ครับ อ่าฮะ ไม่ได้เลยไม่เป็นไรวันนี้เราไม่ได้มีหน้าที่มาตอบแต่มีหน้าที่มาบิ้วให้ทีมสตีลของเรานั้น
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ลงมาและเพื่อพิชิตแชมป์และกลายเป็นแชมป์ ยี่สิบ สมัยเท่านั้นเองคุณได้ไปอีกหนึ่งล้านจาก Davinci แน่นอน
ค่ะ
พร้อมไหมครับพี่ดาด้าครับ
พร้อมแล้วแล้วดูจากสีหน้าของทีมสตีลแล้วทุกคนดูพร้อม
พร้อมมากๆเพราะฉะนั้นอย่ารีรอเริ่มเลยครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับต้องบอกว่า สดจริงๆสดคือสดสำหรับทีมสตีลของเรานะครับผมทั้งสิบสองชีวิตเพราะว่าข้างหน้านี้นะครับถ้าสังเกตโล่งเลยนะครับเพราะว่าจากคราวที่แล้วนะครับแชมป์ของเรากับคู่ต่อสู้นะครับที่ลงมาจากแท่นสตีลเนี่ยแหละ ถูกนะฮะดาวินชีสับขาหลอกจนต้องกลับคู่ไปเพราะฉะนั้นถ้าว่าวันนี้ไม่มีใครได้เปรียบใครเราเริ่มกันใหม่เลยครับเชิญคุณดาด้าครับ
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละคนหน้าตาโอเคพร้อมไหมคะพร้อมไหมพร้อมนะคะเพราะฉะนั้นแรนดอมค่ะ
ท่านแรกครับ
วันนี
เบอร์สิบเอ็ดครับ
้ ค่ะคุณอัดนะคะปกติแล้วเนี่ยถอดรหัสอะไรแบบนี้เนี่ยเก่งไหมคะ
ครับผมครับ ก็พอได้นะครับผมใช่ครับผม
พอได้ ค่ะโอเคนี่คือคนแรกเดี๋ยวเรา
โอเคครับ
ครับผม
แรนดอมอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ
ได้เลยครับ
อ่ะพร้อมแล้วแรนดอมเลยค่ะว้า
เบอร์หกครับ
วค่ะคุณอิดนะคะเป็นยังไงคะจะต้องแข่งกับคุณอัดค่ะดูดูจากโงเ่เฮงของคุณอัดแล้วพอสู้ไหวไหมคะ
ก็น่าจะสูสีครับ
น่าจะสูสีอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะทั้งสองท่านเชิญเลยค่ะ
เชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับสองคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมมากเพราะว่าเป็นนะทีม steal ที่มีการ steal ไว้แล้วทั้งคู่นะครับสำหรับคุณอัดครับผมปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ประกอบอาชีพส่วนตัวครับผม
ประกอบอาชีพส่วนตัวนะครับดู Davinci บ่อยไหมครับคุณอัด
ทุกวันนะครับผม
ดูทุกวันพร้อมกับการที่เราจะคว้าแชมป์จากคุณอิดหรือยังครับผม
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
ครับผมครับ
คุณอิดครับปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ครับผมเพิ่งเกษียณมาได้สี่เดือนเนี่ยครับ
โอ้ท่านเหมาะเลยมาอยู่ที่นี่ได้ได้ฝึกเชานะฮะได้ฝึกสมาธิด้วยอยู่ที่แท่น steal กับเราครับคุณดาด้า
ค่ะ
คุณอิด steal มาแล้ว หกพัน
โอ้โห
หกพัน นะครับผมตอนนี้ต้องลงมาแล้วความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็พร้อมนะครับ
พร้อมนะฮะ
ขอลองกดนะ
ได้ครับผมได้เลยครับ
อ่
อ่า
ไม่อยากไม่อยากจะใช้
า นี่
อ่าครับ
แรงเยอะเพราะเผื่อต้องยืนนานๆ
เพราะฉะนั้นต้องถอดรหัสให้ได้เร็วๆครับผมเราจะได้ไปได้แบบสบายๆก่อนเขาสำหรับทั้งคู่เลยพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมเริ่มเลยครับ Davinci ใส่ให้คนละ หนึ่งหมื่น ครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลางรหัสแรก Davinci ขอสามพยางค์สามพยางค์รหัสภาพมาครับเข้ามาได้เลยค่ะคุณอาครับ
เป็ดเชิญยิ้มครับ
เป็ดเชิญยิ้มถูกต้องครับภาพแรกนะฮะเป็ดเหลืองของเรานะครับกำลังพูดว่าเข้ามาได้เลยค่ะก็คือเป็ดเชิญเชิญอะไรลิงที่กำลังยิ้มอยู่นะครับก็เป็ดเชิญยิ้มสบายๆครับขึ้นไปก่อนครับ หมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ครับ บอกว่าเร็วจริงๆสำหรับคุณอัดนะฮะใช้เวลาไปเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง
ค่ะ
คุณอิดครับ
ครับผม
เรามี แปดพัน ครับเขาขึ้นนำไปก่อนแล้วเราจะสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ สอง พยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ไปต่อไม่ได้ ไม่ถูก ไปต่อไม่ได้ ไม่ถูก ไปต่อไม่ได้ ไม่ถูก
ทีมสตีลเบอร์สามกดไว้แล้วนะครับ
ไปต่อไม่ได้ ไม่ถูก ไปต่อไม่ได้ ไม่ถูก
ห้าวินาที
ไปต่อไม่ได้ ไม่ถูก
หมดเวลาครับผมเชิญคุณดาด้าครับ
เชิญเลยค่ะ
ติดพันค่ะ
ติดพัน
ติดพัน
ถูกต้องครับ
ว้าว เก่งมาก
ไปต่อไม่ได้ก็คือตัน
อ่า
นะครับไม่ถูกก็คือผิดตันผิด ติดพัน
ติดพัน
รับไป สองพัน ครับ
และคุณนกนะคะยังได้รับกิฟต์เซตค่ะ จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นไปเลยค่ะ
และตอนนี้นะครับคุณอาจนะครับกลับมาเหลือเท่าทุนนะครับที่ หนึ่งหมื่น ในขณะที่คุณอิดยังตามอยู่นะครับมีอยู่ หกพัน ไม่ได้ใช้สิทธิ์ลงมาครับคนละ สองพัน รวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณอีกครับ
มหาดไทยครับ
ถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับเป็นภาพของพี่ม้าอรนภาเกาะมอม้านั่นเองภาพที่สองนะครับเจ้าหลาจังหวัดจันทบุรีป่าตองจังหวัดภูเก็ตบางแสนชลบุรีทรายแก้วระยองนั่นคือหาดของประเทศไทยทั้งนั้น
อ๋อ
มอม้ากับหาดไทยมาประกบกัน
มหาดไทย
มหาดไทย ตีเสมอกันที่ แปดพัน ครับ เมื่อกี้หัวหน้าทีมสตีลของเราคุณดาด้ายัง
อึ้งมากเลยค่ะเมื่อกี้แบบพี่ม้าไปไหนพี่ม้าไปไหนอะ
หู <laughs> นึกว่านึกว่าพี่ม้าไปเที่ยวทะเล
ได้แค่คำว่าม้าคำเดียวใช่
นะฮะแต่พอมาถอดรหัสกันแล้วได้คำว่ามหาดไทยนะครับคุณอาจครับตอนนี้เสมอกันที่
ค่ะ
แปดพัน ครับสู้เท่าไหร่ครับ
ขอหนึ่งพันก่อนนะครับ
หนึ่งพัน ก่อนได้เลยครับตามนั้นครับรวมกันเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์รหัสภาพมาครับ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ เบอร์เจ็ดครับทีมสตีลกดเรียบร้อยแล้ว คุณอาจครับ
สุนทรพจน์ครับ
สุนทรพจน์ ถูกต้องครับ ไม่หลุดไปถึงทีมสตีลครับพี่ด้า
ใช่อุ้ยแต่จะบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่ด้าตอบได้เหมือนกันนะคะ
ตอบได้ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดรู้ท่านแรกก็รู้เลย
ใช่เลย สุนทรภู่
สุนทรภู่แต่ภาพที่สอง
ตัดผู้ออก
ตัดผู้ออกก็เหลือแต่สุนทรจบด้วยพี่พจน์อานนท์
ใช่
รวมกันเป็นสุนทรพจน์ครับผมขึ้นนำครับคุณอาจครับ เก้าพัน ต่อ เจ็ดพัน ครับ อ้าวไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาสำหรับหัวหน้าทีมสตีลของเราคุณเอกครับ โดนขึ้นนำอีกแล้ว สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง และเที่ยวนี้ถ้าดึงกลับไปได้ไม่ใช่เสมอ แต่เราจะขึ้นมาเป็นฝ่ายนำแทนนะครับที่ เก้าพัน ต่อ เจ็ดพัน สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ รหัสภาพเดียวเบอร์สามนะครับกดอีกแล้ว สองพยางค์ครับห้าวินาที หมดเวลาครับ
โอ้ ค่ะเอาล่ะเบอร์สามคุณนกตอบว่าอะไรคะ
เส้นร้อนซ่อนเร้นค่ะ
เส้นร้อน
เส้นร้อนซ่อนเร้น
ซ่อนเร้น ถูกต้องครับ
ว้าว
แม่รหัสภาพเดียวนี้จะว่าไปมันก็ยากนะจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าถ้าในภาพนี้เห็นเลยว่าตะเกียบกำลังคีบเส้นขึ้นมาก็เส้นแน่นอนล่ะ
อืม
แต่เส้นนั้นมีไอความร้อน
ค่ะ
นะฮะออกมาก็คือเส้นร้อนหวนกลับซ่อนเร้น
เส้นร้อน ซ่อนเร้น
รับไปอีก สองพัน ครับ
สำหรับคุณนกนะคะนอกจากได้รับเงินรางวัลแล้วก็ยังได้รับดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รวมทั้งสิ้นเท่าไหร่ฮะคุณนกครับ
สี่พัน
สี่พัน
สี่พันแล้ว
เผลอแป๊บเดียวเพิ่งมานั่งนะครับได้ไป สี่พัน แล้วอ้าวยินดีด้วยครับ มาครับ กลับมาที่เกมของเราครับคุณอัดนะครับเหลืออยู่ เจ็ดพัน นะครับแต่ก็ยังนำอยู่สำหรับคุณอิดตามอยู่นะครับมีอยู่ ห้าพัน ลงมาครับคนละ สองพัน รวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ ไปไกลๆเลย ภาพที่สองนะครับไปไกลๆเลย <laughs> บอกเลยว่า
ยาก
อันนี้เตรียมจดไว้ดีๆเตรียมจดกันไว้ดีท่านผู้ชมทางบ้านเตรียมจดกันไว้ดีๆ
ยากมาก ค่ะ
ภาพแรกนะครับผมเป็นภาพบรรยากาศของอะไรครับ
สวนสัตว์
สวนสัตว์
สวนสัตว์ภาพท้ายก็คือ
ไก่
ไก่
เป็นไก่ใช่ไหมฮะเก้ากอไก่เนี่ยไปประกบกับคำว่าสู่
ค่ะ สู่
ซออูกอ
สู้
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 และตรงกลางคืออะไรครับ
ไล่
ไล่
ไปไกลๆเลยก็คือการไล่
ไล่ ไล่
ไล่ในสู้
ไล่ในสู้
ไล่ในสู้ลูกในไส้อ๋อ
ลูกในไส้ดาวินชีขอคืน สี่พัน ครับผม จดกันไว้นะครับจดกันไว้นะครับเผื่อวันไหนท่านผู้ชมทางบ้านได้มาดาวินชีจะได้รู้ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่ง step ของการถอดรหัสเหมือนกัน อ่ะกลับมาที่เกมของเราดีกว่า หลุดกันมาเรื่อยๆตอนนี้นะครับจาก สองหมื่น ณ ขณะนี้หลุดมาแล้วจนเหลือทั้งสิ้นนะครับรวมกันนะฮะอยู่ที่ แปดพัน ลงมาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง เป็น สี่พัน ซึ่งการลงอัตโนมัติครั้งนี้นะครับเลยทำให้คุณอิด เหลืออยู่เพียง หนึ่งพัน เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิด สี่พัน นี้หลุดไปครับคุณอิด ข้อหน้าเราต้องหมดหน้าตักเพราะฉะนั้นทางที่ดีครับคุณอิด ดึง สี่พัน นี้กลับมาให้ได้มาครับมือที่โพเดียมตาที่จอหูรอฟัง สมาธิครับ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณอิดครับ
เจ้าภาพครับ
เจ้าภาพ ถูกต้องครับผม ไปกันอย่างนิ่มๆทั้งคู่
อืม
ไม่ได้มีความระแวงกันเลย
ค่ะ
นะครับไปพร้อมกันด้วยแต่ว่าคุณอิดมีตวัดท้าย ได้ไปก่อนนะครับทีมซิลเบอร์เจ็ดก็กดอีกแล้วแต่ก็ไปไม่ถึงอีกแล้ว
ค่ะ
ภาพแรกครับคือภาพของพี่เอชยานะครับผมก็เอาสระเอตั้งไว้ภาพที่สองคำว่าจ้านะฮะจ้าไปประกบกับสระเอกลายเป็นเจ้าทันทีและภาพสุดท้ายก็คือรูปภาพหรือว่าภาพอยู่นั่นเองรวมเป็นเจ้าภาพสุดยอดครับคุณเอกครับไปต่อครับ กลับขึ้นมาเป็นฝ่ายนำจนได้นะครับจากเมื่อกี้เหลืออยู่พันเดียวขึ้นมาที่ ห้าพัน ต่อ สามพัน สู้เท่าไหร่ครับคุณอัดครับ
เอ่อสองพันแล้วกันครับ
สองพัน เลยนะฮะ
ครับผมครับ
มา สองพัน ครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง นั่นหมายความว่าคุณอัดเนี่ยต้องการที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายนำนะให้ได้เพราะสู้มาถึง สองพัน ทำให้ตอนนี้เนี่ยคุณอัดเองเหลืออยู่เพียงพันเดียว สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
แขนอัศวิน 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 แขนอัศวิน
คุณนกกดอีกแล้ว
แขนอัศวิน แขนอัศวิน
ถึงหรือเปล่า ห้าวินาทีครับ
แขนอัศวิน แขนอัศวิน
เชิญครับ
คุณนกคะเชิญเลยค่ะ
ไอน้ำค่ะ
ไอน้ำ ถูกต้องครับ แขนอัศวินแขนภาษาอังกฤษคือ arm
อาร์ม
อัศวินก็คือ knight นะฮะ
ค่ะ
arm knight หวนกลับ ไอน้ำ
ไอน้ำโอ้โห
รับอีกสองพัน ครับคุณนกครับ
ค่ะและคุณนกค่ะก็ได้รับดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นไปอีกค่ะเก่งมาก
น่าเสียดายมากๆสำหรับคุณอัดนะครับเมื่อกี้สู้มาถึง สองพัน แต่ไม่สามารถดึงกลับไปได้ เหลืออยู่พันสุดท้ายตอนนี้แต่ผมพูดเสมอถึงจะหมดหน้าตักแต่ไม่หมดโอกาสอย่างแน่นอน หายใจลึกๆครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับหมดหน้าตักคุณอัดครับ รวมกับของคุณอิดอีก หนึ่งพัน เป็น สองพัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณอัดนะครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ ทีมสตีลเบอร์สิบกดแล้ว คุณอิดครับ
กวาดล้างครับ
กวาดล้าง แชมป์ครับ
ว้าว
ภาพแรกนะครับภาพของไก่ที่กำลังวาดกอไก่วาดกวอาด
กว่า
กวาดและภาพที่สองก็คือภาพของการล้างรวมกันเป็นกวาด
ล้าง
ล้างและแล้วเราก็ได้แชมป์คนล่าสุดของเราครับคุณอิดครับ และขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณอาด้วยครับวันนี้กลับไปก่อนพร้อมกับเงินสตีล หนึ่งพัน บาทครับขอบคุณครับ เป็นไงฮะคุณอิด
รู้สึกดีขึ้นมาหน่อย
รู้สึกดีขึ้นหายตื่นเต้นหรือยังครับ
นิดหนึ่งครับ
นิดหนึ่งไม่เป็นไรเราก็ต้องทำสมาธิของเราไปเรื่อยๆ สี่พัน ที่ได้ไปนี้ถือว่าอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ถือว่าเป็นการเปิดศักราชการเป็นแชมป์ของเรานะครับเพราะว่าสตีลมาแล้วถึง หกพัน รวม สี่พัน นี้ไปจบที่สมัยแรกกับเงินรางวัลสะสมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น ครับ ในที่สุดเราก็ได้แชมป์จนได้ครับคุณดาด้าตอนแรกผมนึกว่าจะต้องกลับคู่แล้วแต่ไม่เป็นไรเราจะให้คุณอิดนะครับผมพักเพื่อตั้งสติและรวบรวมสมาธิกลับขึ้นมาใหม่วันนี้หมดเวลาแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันใหม่ในครั้งต่อไป
ค่ะ
Davinci เกมถอดรหัสขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ